สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีพิจิกทุกคนทุกท่านสู่ Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานภาพรวมของคุณกันนะคะ ในช่วงของเดือนมกราคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ ซึ่งก็เลยมา เป็นสัปดาห์แล้วนะคะ ก็เพิ่งมีโอกาสได้มาทำคลิปนะคะ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆชาวราศีพิจิกด้วยนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ภาพรวมของคุณจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามารับชมกันนะคะ การแบ่งตารางราศีของช่องเราค่ะ จะอ้างอิงตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะรับชมในการอ้างอิงตามโหราศาสตร์ไทยหรือลัคนาราศีก็สามารถทำได้ อย่างไรก็ตามค่ะ มันเป็นเพียงแค่พลังงานภาพรวมเท่านั้น อย่าลืมที่จะรับชมในการใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะในส่วนของภาพรวมทางด้านการงานของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ค่ะไพ่ที่คุณได้นะคะ Knight of Swords ค่ะ Three of Swords แล้วก็ The High Priestess ค่ะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกอาจจะเจอในเรื่องของความหนักใจ ความลำบากใจนะคะ สถานการณ์ที่ยุ่งยากยุ่งเหยิงนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวคุณเนี่ยรู้สึกเอ่อ รู้สึกถึงความ สับสนนะคะในจิตใจนะคะ แล้วก็ในตอนนี้เนี่ยเอ่อเตยมองว่าตัวคุณเนี่ยมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับสังคมการทำงานด้วยนะคะ บางคนบางท่านเนี่ยอาจจะมีเอ่อ มีเกณฑ์นะคะที่จะทำงานผิดพลาดนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่คุณเองไม่ได้ตั้งใจนะคะ แต่ว่า หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการเข้าไปแก้ไขสถานการณ์ให้กับคนอื่นนะคะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้ตัวคุณเองได้รับผลกระทบและก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงในเรื่องของคำพูดนะคะ ในเรื่องของ บางคนบางท่านเนี่ยอาจจะได้เจอในเรื่องของคำเตือนนะคะ จากหัวหน้าเจ้านายที่ค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียว ตัวคุณเนี่ยอาจจะ เจอกับสังคมนะคะ เพื่อนฝูงในที่ทำงานนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะมีการซุบซิบนินทาหรือว่าว่าร้ายให้ร้ายนะคะเอ่อซึ่งตรงนี้เนี่ยเตยมองว่าจริงๆแล้วตัวคุณเนี่ยก็รู้ดีว่าจริงๆแล้วคุณไม่ได้ทำอะไรผิดขนาดนั้นนะคะ แล้วก็มันเป็นเรื่องที่ตัวคุณเองก็เอ่อไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรได้ เพียงแต่ว่าในตอนนี้คุณอาจจะต้องใช้เวลาอยู่กับตัวเองให้มากนะคะ เพื่อที่จะเอ่อทำให้ตัวคุณไม่สับสนแล้วก็โทษตัวเอง แล้วก็โทษตัวเองมากจนเกินไปนะคะ บางคนบางท่านเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของความสัมพันธ์เกี่ยวกับในเรื่องของที่ทำอาจจะมีบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะเจอกับสถานการณ์ของความยุ่งยากยุ่งเหยิงในเรื่องของความสัมพันธ์ในที่ที่ทำงานด้วยนะคะ คุณอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่ มีใครบางคนเข้ามาตามจีบตามชอบคุณนะคะหรืออาจจะได้รับความเอ็นดูนะคะจากหัวหน้าเจ้านายนะคะมากกว่าคนอื่นๆนะคะซึ่งในตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นผลดีกับคุณในเรื่องของการทำงานแต่ก็เป็นผลเสียนะคะในเรื่องของสังคมการทำงานด้วยเช่นกันนะคะอาจจะมีคำพูดนะคะซุบซิบนินทาลับหลังนะคะซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะที่มันจะเกิดขึ้นได้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งในเรื่องของการทำงานเพราะฉะนั้นก็อยากให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยจิตใจเข้มแข็งนะคะแล้วก็สิ่งใดๆก็ตามนะคะไม่ว่า สิ่งใดๆก็ตามนะคะถ้าเกิดว่า มันไม่ได้มีมูลนะคะหรือตัวคุณเองไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ สิ่งนี้ในวันหนึ่งมันจะถูกพิสูจน์ออกมาด้วยความกระจ่างชัดเองว่าคุณไม่ได้ทำผิดหรือว่ามีความผิดอะไรหรือว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะทำผิดพลาดในสิ่งสิ่งนั้นนะคะขอให้เชื่อมั่นในความถูกต้องนะคะความดีงามของตัวคุณนะคะแล้วก็สิ่งนี้จะเป็นเกราะป้องกันทำให้คุณรอดพ้นจากสถานการณ์แย่ๆต่างๆนะคะในช่วงเดือนนี้ไปได้นะคะมาดูกันต่อนะคะในส่วนของ ด้านการเงินกันบ้างนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกด้านการเงินของคุณในเดือนนี้นะคะไพ่ที่คุณได้ค่ะ The Magician Ace of Cups แล้วก็ Wheel of Fortune ค่ะก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าในช่วงนี้เนี่ยชาวราศีพิจิกเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของความซับซ้อนนะคะเรื่องของการได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากคนในที่ทำงานมากเป็นพิเศษนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้เนี่ยการเงินของชาวราศีพิจิกก็จะค่อนข้างคล่องตัวเลยนะคะมีโอกาสที่คุณจะได้มีเสน่ห์เมตตามหานิยมได้โชคจากการพูดการเจรจาการพรีเซนต์งานการขายงานการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือถ้าคุณกำลังที่จะเรียนรู้เริ่มต้นศึกษาอะไรในสิ่งที่คุณสนใจคุณจะค้นพบว่าสิ่งสิ่งนี้มันเป็น step ที่ทำให้ตัวคุณเนี่ยสามารถที่จะมีความก้าวหน้ามีโชคชะตาที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะในช่วงเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะค้นหาในเรื่องของทางออกในเรื่องการเงินของคุณได้แก้ไขสถานการณ์ได้แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีในเรื่องของช่องทางนะคะในการที่จะเพิ่มรายได้กับตัวคุณด้วยนะคะมีโชคนะคะเป็นลาภลอยด้วยซ้ำนะคะสำหรับบางคนบางท่านนะคะถ้าใครโดยเฉพาะกับใครนะคะที่ขอพรกับท้าวเวสสุวรรณหรือว่าพญานาคนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคทางด้านการเงินเป็นพิเศษมากขึ้นไปอีกนะคะช่วงเดือนนี้ค่ะการเงินใช้จ่ายคล่องตัวเลยทีเดียวนะคะถึงแม้จะมีค่าใช้จ่ายที่คุณจะต้องเสียไปบ้างนะคะแต่โดยรวมแล้วภาพรวมดีมากเงินไหลโฟลว์มากแล้วก็มีเงินเก็บมีโชคอีกต่างหากนะคะช่วงนี้ใครอยากจะศึกษา ช่วงนี้ใครนะคะอยากจะขายงานเจรจาประสานงานนะคะในเรื่องของงานขายงานสื่อสารนะคะช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้ได้รับผลดีเลยเพราะฉะนั้นอยากจะทำอะไรนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการลงทุนให้รีบเริ่มต้นทำซะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะเรามาดูกันต่อนะคะในส่วนของภาพรวมในเรื่องความรักของชาวราศีพิจิกกันบ้างนะคะไพ่ที่คุณได้ค่ะ Nine of Pentacles The Sun แล้วก็ The Empress นะคะสำหรับเดือนนี้ค่ะชาวราศีพิจิกนะคะ โดยเฉพาะคนโสดเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะมีความสุขกับชีวิตมากๆเลยถึงแม้ว่าในเรื่องของการทำงานมันจะมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนมีการทำลายใจมีการแทงข้างหลังอะไรกันนะคะแต่ว่าในเรื่องของการใช้ชีวิตของคุณนะคะคุณมีความสุขมากๆคุณมีความภูมิใจในตัวเองนะคะในเรื่องของการเริ่มต้นนะคะในเรื่องของรายได้ที่คุณหามาได้นะคะคุณมีความสุขกับชีวิตนะคะบางคนบางท่านก็อาจจะใช้เวลาอยู่กับคุณแม่นะคะอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่ในชีวิตนะคะที่เขารักและจริงใจกับคุณนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยมีความสุขกับชีวิตมากๆเลยเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องไปขวนขวายหาความรักอะไรจากใครเลยนะคะในเดือนนี้คุณจะมีความสุขกับตัวเองมากๆเลยทีเดียวสำหรับใครนะคะที่มีโอกาสที่ บางคนบางท่านนะคะมีโอกาสด้วยนะคะที่จะได้เจอกับความสัมพันธ์ออนไลน์นะคะรักทางไกลนะคะบางคนบางท่านอาจจะได้เจอกับคนที่มีอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ได้นะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ อาจจะมีอายุที่แตกต่างกันนะคะแต่ว่าในการพูดคุยในการศึกษาเรียนรู้ทำความรู้จักกันเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ดีเลยทีเดียวนะคะมีโอกาสที่จะได้พัฒนากันในอนาคตด้วยนะคะเพราะว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยมีความสดใสค่ะคุณรู้สึกถึงการมีพลังงานในชีวิตที่ดีเลยเมื่อคนคนนี้เข้ามาหรือได้พูดคุยกันนะคะที่สำคัญคือชาวราศีพิจิกเนี่ยมีความสุขกับตัวเองดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่เข้ามามันก็จะเป็นเหมือนกฎแรงดึงดูดนะคะเวลาที่คุณมีพลังงานที่ดีคุณจะดึงดูดความสัมพันธ์ที่ดีคนที่ดีพลังงานที่ดีเข้ามาด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นะคะที่คุณมีอยู่รอบๆตัวในตอนนี้ไม่ว่าจะถูกพัฒนาไปในทิศทางใดชาวราศีพิจิกจะมีความสุขแล้วก็มีความอิ่มเอมเบิกบานใจเกิดขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์รอบๆตัวอย่างแน่นอนสำหรับใครนะคะที่มีคู่มีคนรักดีอยู่แล้วนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์การให้กำเนิดชีวิตใหม่นะคะหรือการพัฒนาความสัมพันธ์กันอีก step หนึ่งซึ่งเป็น step ที่สำคัญมากๆในช่วงเดือนนี้คนที่มีคู่มีแฟนมีคนรักอยู่แล้วอาจจะได้เจอกับผู้หลักผู้ใหญ่กันทั้งสองฝ่ายอาจจะมีการได้พูดคุยในเรื่องของการมั่นหมายการแต่งงานนะคะหรือการย้ายเข้าอยู่อาศัยในที่เดียวกันนะคะซึ่งก็ทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นแล้วก็อิ่มเอมเบิกบานนะคะมีความสุขมากๆเพราะว่าคุณทั้งคู่เนี่ยมีพื้นฐานของความสัมพันธ์ความเข้าอกเข้าใจที่ดี แล้วก็มีเกณฑ์ด้วยที่คุณจะใจตรงกันมากๆในช่วงนี้ในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีนะคะแล้วก็เป็นที่ยอมรับนะคะกับสังคมคนรอบข้างอย่างเปิดเผยด้วยนะคะเป็นพลังงานที่ดีมากๆสดใสมากๆทั้งเก้าเหรียญ The Sun แล้วก็ The Empress พลังงานดีมากๆในด้านของความสัมพันธ์ในทุกๆสถานะเลยนะคะสำหรับใครที่มีความสัมพันธ์ซับซ้อนซ่อนเงื่อนมาก่อนหน้านี้ไม่อยากจะพูดถึงแล้วนะคะเพราะว่าความสัมเพราะว่าชีวิตของคุณกำลังสดใสแล้วถือซะว่าคุณเป็นคนโสดคนหนึ่งที่กำลังก้าวเข้าไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีหรือชีวิตที่สดใสแล้วเพราะฉะนั้นทิ้งความทุกข์ใจเอาไว้เบื้องหลังเอาไว้กับปีสองห้าหกหกความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนจบลงแล้วนะคะ เรามาดูกันต่อในส่วนของสุขภาพของชาวราศีพิจิกกันบ้างไพ่ที่คุณได้ค่ะ Page of Cups Knight of Wands นะคะสำหรับเดือนนี้ค่ะชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์ที่จะสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากขึ้นนะคะเพราะว่าคุณค้นพบความสุขในชีวิตแล้วบางคนบางท่านอาจจะมีงานอดิเรกหรือการออกกำลังกายนะคะที่เหมาะสมกับตัวคุณทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะดูแลตัวเองได้มากขึ้นสุขภาพดีมากขึ้นนะคะแล้วก็ mindset ก็ดีมากขึ้นตามไปด้วยนะคะบางคนบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้เทควิตามินเพิ่มนะคะหรือเป็นเรื่องของการดูแลโภชนาการมากยิ่งขึ้นด้วยดื่มน้ำมากขึ้นในช่วงนี้นะคะก็ทำให้คุณมี passion กับการใช้ชีวิตนะคะมี mindset ที่ดีที่เคลียร์มากขึ้นนะคะเรามาดูกันต่อในส่วนของวิธีการทำบุญเสริมดวงในเดือนนี้ที่อยากแนะนำชาวราศีพิจิกค่ะ Six of Swords นะคะแล้วก็ Temperance สำหรับเดือนนี้นะคะอยากให้ชาวราศีพิจิกให้เวลากับตัวเองในการจะ balance ในเรื่องของพลังงานนะคะเอ่ออยากให้คุณสละเวลานะคะจะเป็นก่อนนอนหรือตอนเช้าก็ได้นะคะสวดบทคาถาพระมหาจักรพรรดินะคะบทของหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดนะคะแล้วก็จะทำให้พลังงานของคุณ balance ขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้ชีวิตของคุณ มีความสดใสมากยิ่งขึ้นแล้วก็ move on จากพลังงานที่ไม่ดีได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของความทุกข์ใจจากการทำงานนั่นเองนะคะ ในเรื่องของการเดินทางด้วยแหละนะคะทำให้คุณเดินทางได้อย่างคล่องตัวราบรื่นไม่ว่าคุณจะเดินทางไปติดต่อประสานงานกับใครนะคะหรือใครที่ มีการเดินทางบ่อยๆในเรื่องของการทำงานอยู่แล้วนะคะจะทำให้การทำงานในทริปนั้นเนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ คำแนะนำจากเทพคตินะคะในเดือนนี้สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะไพ่ที่คุณได้ค่ะพระแม่สตีนะคะการบูชาความรักนะคะความจิตใจเด็ดเดี่ยวมั่นคงแน่วแน่แล้วก็รักในเกียรติแล้วก็รักในเกียรติในศักดิ์ศรีของตัวเองนะคะก็ขอให้คุณรักตัวเองแหละไม่ว่าในตอนนี้คุณกับคุณ ไม่ว่าในตอนนี้คุณจะเผชิญกับปัญหาในด้านใดอยู่ในเรื่องของการทำงาน โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานนะคะ เอ่อ ขอให้คุณยึดมั่นนะคะว่าถ้าเกิดว่าคุณได้ทำทุกอย่างอย่างเต็มที่อย่างดีที่สุดแล้วนะคะ เอ่อ แล้วก็ ต่อให้มันจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรใดๆก็ตามนะคะ ในเรื่องของคำพูดคำจาของคุณ มันก็เป็นแค่น้ำลาย มันก็เป็นแค่ลมที่พัดผ่านไป เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้คุณยึดมั่นในความดีงามของตัวคุณเอง สิ่งสิ่งนี้ก็จะเป็นเกราะป้องกันให้คุณในอนาคตนะคะ ในวันหนึ่งที่ทุกอย่างกระจ่างชัดขึ้นมาทุกคนก็จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วตัวคุณเนี่ยมีความสามารถนะคะ มีความ มีเจตนาที่ดีหรือไม่ดีอย่างไรนะคะ กับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ ประคองสติตัวเองให้ได้ ใช้การ meditation ใช้การ balance พลังงานนะคะ รับพลังงานจากจักรวาล Mother Earth อะไรให้เต็มที่นะคะ แล้วก็ช่วงนี้จะทำ จะทำให้พลังงานของคุณดีขึ้นหนักแน่นมั่นคงในจิตใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ภาพรวมของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์กับชาวราศีพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปค่ะ เตฝากกดไลค์กด subscribe นะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกับเตด้วยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ